มาทุกคน นี่จะพามาแนะนำนะคะ ลูกกลมๆ เหมือนก้อนหินก้อนดิน เคยเห็นกันไหมคะ ลูกนี้นะคะ เอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ ฟักไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้น เพื่อนก็จะทำ เพื่อนก็ขยันมากเลยนะ เพื่อนจะไปกิ้งดินแล้วก็มูลวัวฟักไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้นฟักไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ ของเพื่อนก้อนกลมๆแล้วก็ เพื่อนจะไข่ไว้ในนี่ แล้วก็ปิด มันจะเห็นรอยอยู่นะคะ จะมีรอยมูลควายที่อยู่ที่เขา มีไว้ในทุ่งนานะคะ แล้วก็เพื่อนก็จะฟักอยู่ข้างใน มันอยู่ในนี่นะคะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างใน ฟักไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้น นี่คือข้างในของเขา ลูกตัวอ่อน ที่มันมีมูลวัวมูลควาย ไปขุดเอามานะคะ ขุดออกมาเป็นลูกแบบนี้กลมๆก้อนกลมๆแล้วก็ เพื่อนจะไข่ไว้ในนี่ แล้วก็ปิด มันจะเห็นรอยอยู่นะคะ จะมีรอยอยู่กับแม่พันธุ์ ของเพื่อน เอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ ที่มันมีมูลวัวมูลควาย ไปขุดเอามานะคะ ขุดออกมาเป็นลูกแบบนี้กลมๆเอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ มันอยู่ในนี่นะคะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างใน ที่มันมีมูลวัวมูลควาย ไปขุดเอามานะคะ ขุดออกมาเป็นลูกแบบนี้กลมๆฟัก ไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ ของเพื่อนที่มันเป็นของมูลสัตว์ มูลควาย มูลงัว ที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมัน จะ กิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอกัน นี่คือข้างในของเขา ลูกตัวอ่อน ฟัก ไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้นมันอยู่ในนี้นะคะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างใน มาทุกคน นี่จะพามาแนะนำนะคะ ลูกกลมๆ เหมือนก้อนหินก้อนดิน แล้วก็จะเอามาทำกับข้าวกิน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ฟัก ไว้ แต่ละหลุมแต่ละหลุม ก็จะมีหลายลูกอยู่ ขึ้นก้อนกลมๆ แล้วก็ เพื่อนจะไข่ไว้ในนี่ แล้วก็ปิด มันจะเห็นรอยอยู่นะคะ จะมีรอย ไข่กิ้ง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 ดิน กิ้งกิ้งกิ้งดิน กิ้งกิ้งให้เป็น นี่คือข้างในของเขา ลูกตัวอ่อน ไข่กิ้ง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 ดิน กิ้งกิ้งกิ้งดิน กิ้งกิ้งให้เป็นที่มันเป็นของมูลสัตว์ มูลควาย มูลงัว ที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมัน จะกิ้ง นี่คือข้างในของเขา ลูกตัวอ่อน ไข่กิ้ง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 ดิน กิ้งกิ้งกิ้งดิน กิ้งกิ้งให้เป็นที่มันเป็นของมูลสัตว์ มูลควาย มูลงัว ที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมัน จะ กิ้งมูลควายที่อยู่ที่เขา มีไว้ในทุ่งนานะคะ แล้วก็เพื่อนก็จะฟักอยู่ข้างใน เนาะ เราก็ไม่รู้ มันจะอยู่ในหลุม เขาไปขุดได้ในหลุมกลางทุ่งนานะคะ แล้วก็จะเอามาทำกับข้าวกิน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ไข่กิ้ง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 ดินกิ้งกิ้งกิ้งดิน กิ้งกิ้งให้เป็นมูลควายที่อยู่ที่เขา มีไว้ในทุ่งนานะคะ แล้วก็เพื่อนก็จะฟักอยู่ข้างใน เอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ แม่มันเนาะ แม่มันคือ อะไรนะที่มันมีมูลวัวมูลควาย ไปขุดเอามานะคะ ขุดออกมาเป็นลูกแบบนี้กลมๆ เพื่อนก็จะทำ เพื่อนก็ขยันมากเลยนะ เพื่อนจะไปกิ้งดินแล้วก็มูลวัว เคยเห็นกันไหมคะ ลูกนี้นะคะ ที่มันเป็นของมูลสัตว์ มูลควาย มูลงัว ที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมันจะกิ้งเนาะ เราก็ไม่รู้ มันจะอยู่ในหลุม เขาไปขุดได้ในหลุมกลางทุ่งนานะคะ นี่คือข้างในของเขา ลูกตัวอ่อน ก้อนกลมๆ แล้วก็ เพื่อนจะไข่ไว้ในนี่ แล้วก็ปิด มันจะเห็นรอยอยู่นะคะ จะมีรอยที่มันเป็นของมูลสัตว์ มูลควาย มูลงัว ที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมันจะกิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอกัน เอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ ที่มันมีมูลวัวมูลควาย ไปขุดเอามานะคะ ขุดออกมาเป็นลูกแบบนี้กลมๆ ก้อนกลมๆ แล้วก็ เพื่อนจะไข่ไว้ในนี่ แล้วก็ปิด มันจะเห็นรอยอยู่นะคะ จะมีรอยมูลควายที่อยู่ที่เขา มีไว้ในทุ่งนานะคะ แล้วก็เพื่อนก็จะฟักอยู่ข้างใน มันอยู่ในนี่นะคะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน นอนอยู่ข้างใน เคยเห็นกันไหมคะ ลูกนี้นะคะ ที่มันเป็นของมูลสัตว์มูลควายมูลงัวที่อยู่กลางทุ่งนา แม่ของมันจะกิ้ง แม่มันเนาะ แม่มันคือ อะไรนะที่เอาไปแกงได้ เราไม่ต้องเอาออกมาเนาะ เราก็ไม่รู้ มันจะอยู่ในหลุม เขาไปขุดได้ในหลุมกลางทุ่งนานะคะเนาะ เราก็ไม่รู้ มันจะอยู่ในหลุม เขาไปขุดได้ในหลุมกลางทุ่งนานะคะ แล้วก็จะเอามาทำ กับข้าวกิน ข้างใน